ที่ดินริมแม่น้ำแควน้อยจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ภูมิใจเสนอค่ะ ที่ดินริมแม่น้ำแควน้อย ยาวติดแม่น้ำถึง ห้าร้อย เมตรค่ะ ท่ามกลางขุนเขาสายหมอก และติดถนนเส้นหลักถนนแสงชูโต สามสองสาม ด้วยค่ะ ทำเลดีมีศักยภาพ มาบนเนื้อที่ถึง สามสิบเก้า ไร่ ห้าสิบ ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จราคาขายยกแปลง สองร้อย ล้านบาท ราคานี้สามารถต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงค่ะ แปลงนี้ตอบโจทย์ท่านที่กำลังมองหาที่ดินริมน้ำเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง และก็ติดถนนเส้นหลักแสงชูโตนะคะ ต่อยอดพัฒนาธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ ที่ดินพัฒนาแล้วภายในพื้นที่มีบ้านหลังใหญ่เป็นบ้านไม้สไตล์เคบิน สองชั้นค่ะ ตกแต่งด้วยสวนหินสวยๆแบบนี้ บรรยากาศยามเช้าค่ะ สายหมอกค่ะตัดกับยอดภูเขาและผืนป่าค่ะ เป็นธรรมชาติสุดๆ แถมยังติดถนนเส้นหลักแสงชูโต สามสองสาม นะคะ ซึ่งถนนเส้นนี้กำลังขยายเป็น สี่ เลนแล้วค่ะ มีความสูงจากระดับน้ำทะเล เก้าสิบสองถึงเก้าสิบห้า เมตร ด้านหลังที่ติดแม่น้ำแควน้อย ยาวถึง ห้าร้อย เมตร แล้วก็ยังมีส่วนของที่งอกอีก สาม ไร่ค่ะ น้ำลงเล่นน้ำได้นะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าที่ดินติดถนนเส้นหลักนะคะ แล้วก็ติดแม่น้ำแบบนี้ ทำเลดีๆแบบนี้ และเป็นโฉนดคุดแดงค่อนข้างหายากเลยทีเดียวค่ะ แปลงนี้ สามสิบเก้า ไร่ ห้าสิบ ตารางวา ราคาขาย สองร้อย ล้านบาท ราคานี้ต่อรองกับเจ้าของโดยตรงค่ะ แปลงนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นักพัฒนาที่ดินที่จะต่อยอดเป็นโรงแรมหรู รีสอร์ทริมน้ำ บ้านพักตากอากาศสุดหรู หรืออาณาจักรส่วนตัวค่ะแม่น้ำนี้เป็นน้ำที่ไหลนะคะ ไม่ใช่น้ำนิ่งค่ะ แล้วน้ำก็มีความใสมากๆ ถัดขึ้นไปจากที่ดินของเราค่ะ ก็คือเขื่อนวชิราลงกรณ์ สนามกอล์ฟ เขาแหลมสกายวอล์คค่ะ ห่างประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตร อุทยานแห่งชาติไทรโยค ยี่สิบห้า กิโลเมตร น้ำตกไทรน้อยค่ะ ห้าสิบห้า กิโลเมตร จากตัวเมืองกาญ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ห่างจากด่านเจดีย์สามองค์ค่ะ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตร และตอนนี้ค่ะ ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองค่ะ เอ็ม แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่กาญจนบุรีกำลังจะเปิดให้บริการแล้วนะคะ
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร เท่านั้นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถนนเส้นหลักถนนแสงชูโตที่ติดด้านหน้าของเราซึ่งกว้างเกือบ สามร้อย เมตร ก็กำลังขยายเป็น สี่ เลนแล้วค่ะเรียกว่าทำเลดีมากๆค่ะ
ค่ะ
ที่ดินระดับพรีเมียมจริงๆ ท่านใดสนใจนะคะ
ค่ะ
ก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นเลยค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า เก้า แปด แปด สองเบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ค่ะ มาชมอีกมุมนึงนะคะ ของด้านหน้าที่ติดถนนเส้นหลักค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็ปลูกข้าวไว้ค่ะ เป็นที่ดินที่อุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ ติดถนนแสงชูโต สองร้อยแปดสิบ เมตรค่ะ นี่ที่เห็นก็คือบ้านภายในที่ดินนะคะ ตอนนี้ก็มีคนดูแลอยู่นะคะ ต้นไม้ใหญ่ในภายในพื้นที่เยอะมากๆ และริมแม่น้ำนะคะ ต้นไม้ใหญ่เยอะมากๆเลยค่ะ การเดินทางที่สะดวกทำเลดีค่ะ สามสิบเก้า ไร่ ห้าสิบ ตารางวา ราคาขาย สองร้อย ล้านบาทค่ะ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงด้วยนะคะ ซึ่งหายากแล้วที่ติดถนนเส้นหลักและติดแม่น้ำแบบนี้ เราจะไม่ได้ภูเขาอย่างเดียวนะคะ เรายังได้มองเห็นผืนป่าด้วยนะคะ ที่ดินสูงเสมอถนนค่ะ มีความสูงจากระดับน้ำทะเล เก้าสิบสองถึงเก้าสิบห้า เมตร นี่นะคะ ตรงนี้ถนนก็จะขยายเป็น สี่ เลนแล้วนะคะ ทีนี้จะวิ่งสะดวกสบายเลยทีเดียวค่ะ ใกล้น้ำพุร้อนด้วยค่ะ ใกล้น้ำพุร้อนหินดาดประมาณ เก้า กิโลเมตร ก็ต้องขอฝากแปลงที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะ ท่านนักพัฒนาที่ดินท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นเลยค่ะ ท้ายคลิปนะคะ จะเป็นภาพบรรยากาศมุมสูงที่ไม่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดเลยค่ะ เป็นภาพบรรยากาศที่สวยมากๆค่ะ มีทั้งขุนเขาทะเลหมอกและสายน้ำค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของที่ดินมากๆค่ะ ที่ให้โอกาสเราและทีมงานได้มาถ่ายทำทำการตลาดขายค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามและการรับชม ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ชมภาพมุมสูงกันต่อเลยค่ะ
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted. I can't believe we started out friends. Oh, it's like we were meant to be lovers. All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling Take me over. The way you take your time makes everything better. You were just on my mind. Now here we are getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted. Gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya. I wanna.